วิธีเล่นนะครับ จะอยู่ในรูปของคอร์ด A minor ก็ได้นะครับ หรือจะไม่จับ A minor จับแค่ตัว A สายสามช่องสองตัวเดียวก็ได้นะครับ เล่น ห้า สาม หนึ่ง นะ ห้าเป็นนิ้วโป้งเบสนะครับ เบส สาม หนึ่ง แล้วก็สไลด์สายสองนะครับ ช่องสามมาห้า รวมกัน หรือถ้าจับในรูป A minor ก็ใช้นิ้วก้อยนะครับ ประโยคต่อไปครับ สายสามช่องสอง แล้วก็ยกเล่นพร้อมเบสหก ซ้ำสามอีกทีหนึ่ง เล่นหนึ่ง สไลด์ช่องเดิม ต่อไปลงสายสองช่องหนึ่ง แล้วลงเบสในฟอร์ม F major เซเว่น ก็ได้ เบสคู่หนึ่งนิ้วก้อยกดลงไปด้วย แล้วก็เก้าสามสองสาม ต่อไปนิ้วชี้ ลงคอร์ด G G flat อย่างนี้ เล่นหกกับสอง เกานิดหนึ่ง กลับมาเริ่มใหม่เหมือนเดิม อ่ะตัวนี้เปลี่ยนเป็น hammer on pull off บ้าง เป็น hammer on อย่างเดียว ลงคอร์ด G เหมือนเดิม หนึ่งยกนิ้วก้อยออก แล้วก็สายสอง สาม หนึ่ง สาม